อย่างนี้เราวอนขอค่ะว่าขอให้เป็นของขวัญของประชาชนเถอะตอนนั้นเดือนธันวาที่อาจารย์หม่อมเจอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะขอให้เป็นของขวัญประชาชนเถอะแก้ไขซะแก้ไขเยียวยาเราไม่เคยตำหนิเลยนะแต่ขอให้แก้ไขเยียวยาคุณวิสิทธิ์ทบ
อืม
ทุบโต๊ะปังใส่อาจารย์หม่อมนะคะอาจารย์หม่อมบอกคุณอภิสิทธิ์ยังไม่เคยพูดเลยว่าเสียใจเลยนะคะ
อืม ครับอืม
ทีนี้เสียใจ เริ่มต้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันมี
ทุบโต๊ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะในขณะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับไอ้เรื่องของการขึ้นมรดกโลกของกัมพูชา
ของพระวิหาร
ค่ะ
อื
แต่แต่ฝ่ายเดียว
ม
แล้วก็เรื่องมรดกโลกด้วย
มรดกโลกอืม
ค่ะ นะคะเอ่อก็ เราก็ลุกขึ้นมาโจมตีนะ คุณติ้งเหล่น้องผู้นี้รัฐมนตรี
อ่า
กระทรวงการต่างประเทศนะเพราะว่า
อ่าคุณนพดลสมัยนั้น
ค่ะ นะปีห้าหนึ่งเพราะว่าเอาเรื่องเนี้ยนะไปขึ้นทะเบียนโดยที่ชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่พอเรารู้เรื่องขึ้นมาปั๊บนะเราก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยขอให้เลิกเถอะไอ้จอยคอมมิวนิเก้ปีห้าหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะในขณะที่เราก็พยายามจะซัด ซัดคุณนพดลเข้าไปเนี่ยคุณนพดลก็ส่งข่าวมาบอกว่าโอ้ยอย่ามาซัดอะไรเขามากมายเลยนะ ไอ้คนที่ควรจะถูกซัดมากที่สุดอะคือพรรคพรรคหนึ่ง ที่ไปทำ ไปทำหนังสือสัญญาเอาไว้เรียกว่าขายชาติเลยคำนี้ออกมาจาก
อืม
คุณติ้งเหล่ที่ฝากมาถึงอาจารย์หม่อมนะคะไอ้เราก็เลยเอ๊ะคือในเวลานั้นเนี่ยนะเราคิดว่าเรามีความหวังกับฝ่ายค้าน
ครับ อืม ครับ
นะคะฝ่ายค้านในในสมัยนั้นก็คือเอ่อ
พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะคุณมีคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้นำเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
เราพูดจากับคุณอภิสิทธิ์ได้ตลอดนะในในช่วงนั้นนะมันก็เป็นความหวังและเป็นความอบอุ่นว่าเอ้ย ปัญหานี้มันสามารถจะแก้ได้
ครับ
นะคะแต่พอเรารู้มาจาก อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเอ้ยไปดูสิไปค้นดูสิพรรคเนี้ยมันทำหนังสือสัญญาเนี่ยยิ่งกว่าขายชาติอีกก็เลยพยายามมาถามคุณอภิสิทธิ์โดยตรงเลยนะคะมาถามมามาวอนมาถามมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนในที่สุด
อืม ครับ มาวอนมาแกะมาแคะ อืม
แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้เลยนะคะไม่พูดเลยนะคะจนที่สุดเราเนี่ย
อืม
ไปค้นพบ ได้ด้วยตัวเองนะเอ็ม
ครับ
โอ ยู สี่สิบสาม
อืม
นะ นะเราถึงกับ คือต่อสู้เรื่องเขาพระวิหารมา ห้าหก เดือนแล้วพี่หมี
ครับ
นะโดยที่ต่อสู้ไปแล้วเราก็ ไม่ได้เคยซัดไปที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลยนะเพราะว่าเราเราคิดแต่ว่าห้าหนึ่งเนี่ยร้ายสุดนะแต่ห้าหนึ่งมันไม่ได้ร้ายเท่ากับ
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งมันคือเส้นเขตแดนทั้งหมดเลยเมื่อเมื่อเราไป
อื ม
ไปไปเปิดมันแล้วเนี่ยนะคะ อันนั้นน่ะจริงๆอาจารย์หม่อมก็นะ คุยกับคุณอภิสิทธิ์นะคะคือตอนหลังคุณ
เสียใจไหมครับ
โอ้ยพี่หมี
เกินเกินเสียใจ
พี่หมีพูดคำนี้ออกมานะซึ่งจริงๆอาจารย์หม่อมไม่อยากพูดเลยเพราะว่าตอนที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย นะคุณอภิสิทธิ์ หรือพรรคประชาธิปัตย์ส่งนักกฎหมายมือดีของพรรคตัวเองนะคะมาที่ที่ทำงานอาจารย์หม่อม
ครับ
มาขอให้อาจารย์หม่อมนะและนักผู้ช่วยวิจัยของอาจารย์หม่อมช่วยติวเรื่องนี้ให้ทั้งหมด
อืม
นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่รู้เรื่องนี้ไม่จริงนะต้องบอกว่าจริงเพราะว่าเราเปิดหมดทุกอย่างนะแต่เมื่อ
ครับ อืม
พรรคนะ คือพรรคได้เป็นรัฐบาลเพราะประเด็นนี้นะพี่หมีว่าไหม
ครับ อืม
นะคะลองวิเคราะห์กันดีๆนะ เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วเรามีความหวังค่ะว่าจากฝ่ายค้านคุณมาเป็นรัฐบาลคุณรู้เรื่องหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ปัญหานะแก้ปัญหาไทยกัมพูชาให้ได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเขตแดน
ครับ
นะพี่หมีถามว่าเสียใจไหมนะ วันหนึ่งที่บ้านมนังคศิลา
อืม
นะ คุณอภิสิทธิ์นั่งอยู่นั่งอยู่เหมือนพี่หมีนี่แหละและอาจารย์หม่อมนั่งอย่างนี้เราวอนขอค่ะว่าขอให้เป็นของขวัญของประชาชนเถอะตอนนั้นเดือนธันวาที่อาจารย์หม่อมเจอ
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะขอให้เป็นของขวัญประชาชนเถอะแก้ไขซะแก้ไขเยียวยาเราไม่เคยตำหนิเลยนะแต่ขอให้แก้ไขเยียวยาคุณวิสิทธิ์ทบ
อืม
ทุบโต๊ะปังใส่อาจารย์หม่อมนะคะอาจารย์หม่อมบอกคุณอภิสิทธิ์ยังไม่เคยพูดเลยว่าเสียใจมาก
อืม อืม
เสียใจ